หน่วยที่ 11 วัสดุไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ พลังงานไฟฟ้า อะตอมคือส่วนที่เล็กที่สุดของสสาร ประกอบไปด้วยโปรตอนและอิเล็กตรอน โดยที่มีอิเล็กตรอนอิสระโคจรอยู่รอบนอก สามารถเคลื่อนที่จากอะตอมหนึ่งไปยังอีกอะตอมหนึ่งได้ และการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระก็คือการไหลของกระแสไฟฟ้านั่นเอง แหล่งกำเนิดไฟฟ้า เกิดจากการเหนี่ยวนำ เช่น ไดนาโม เยนเนอเรเตอร์ เกิดจากปฏิกิริยาเคมี เช่น แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย เกิดจากพลังงานความร้อน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ เกิดจากการเสียดสี เช่น การนำผ้าไหมถูกับแท่งแก้ว เกิดจากไฟฟ้าในอากาศ เช่น ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า เกิดจากสัตว์บางชนิด เช่น ปลาไหลไฟฟ้า ภาพที่ 11.1 การเกิดกระแสไฟฟ้า ภาพที่ 11.2 กระแสไฟฟ้าในอากาศ เช่น ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า ชนิดของไฟฟ้า ไฟฟ้าสถิต คือ ไฟฟ้าที่ถูกเก็บประจุบวกและลบไว้คนละตำแหน่ง ไม่สามารถเคลื่อนเข้าหากันได้ เว้นแต่นำสารทั้งสองมาแตะหรือเอาตัวนำมาต่อถึงกัน จึงจะสามารถเคลื่อนเข้าหากันได้ ไฟฟ้าสถิตถูกนำมาใช้ในรูปของตัวเก็บประจุทรานซิสเตอร์ และสารกึ่งตัวนำ ไฟฟ้ากระแส คือ ไฟฟ้าที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระไปตามตัวนำ ประกอบด้วย ไฟฟ้ากระแสตรง ที่มีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระไปทางเดียวตลอดอย่างสม่ำเสมอ และไฟฟ้ากระแสสลับ ที่มีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระเปลี่ยนทิศทางกลับไปมาเป็นระยะๆ ภาพที่ 11.3 ไฟฟ้าสถิต ภาพที่ 11.4 ไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับ หน่วยวัดของไฟฟ้า แรงเคลื่อนหรือแรงดันไฟฟ้า คือ แรงดันที่ดันให้อิเล็กตรอนอิสระเคลื่อนที่ไปตามตัวนำจากจุดที่มีแรงดันไฟฟ้ามาก ไปยังจุดที่มีแรงดันน้อยกว่า เมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปตามตัวนำแล้ว จึงมีชื่อเรียกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้า ตัวย่อที่ใช้คือ E หน่วยวัดแรงเคลื่อนหรือแรงดันไฟฟ้า หน่วยพื้นฐานคือโวลต์ แรงเคลื่อนหรือแรงดันไฟฟ้า 1 โวลต์คือ แรงเคลื่อนหรือแรงดันที่ทำให้กระแสไฟฟ้า 1 แอมแปร์ไหลผ่านตัวนำไฟฟ้า ซึ่งมีค่าความต้านทาน 1 โอห์ม ได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่ใช้ในประเทศไทยมี 2 แบบคือ แบบใช้ตามบ้านเรือนทั่วไป 220 โวลต์ และแบบใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม 380 โวลต์ ภาพที่ 11.5 แรงเคลื่อนไฟฟ้า หน่วยวัดกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าคือ ปริมาณของอิเล็กตรอนอิสระที่เคลื่อนที่ไปตามตัวนำจากประจุลบไปยังประจุบวก แต่ทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าจะตรงข้ามคือไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบ ตัวย่อคือ I หน่วยวัดของกระแสไฟฟ้าคือแอมแปร์ กระแสไฟฟ้า 1 แอมแปร์คือ กระแสที่ได้จากปริมาณอิเล็กตรอนอิสระที่เคลื่อนที่ไปตามตัวนำจำนวน 6.25 คูณ 10 ยกกำลัง 16 ตัวในช่วงเวลา 1 นาที หน่วยวัดความต้านทานไฟฟ้า ความต้านทานไฟฟ้าคือ แรงต้านภายในของสารที่มีต่อการไหลของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านสารนั้นๆ ตัวย่อคือ R ความต้านทานจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสภาวะต่างๆ คือ ชนิด ขนาด ความยาว อุณหภูมิ และผิวสัมผัสของสสารที่ใช้ หน่วยวัดความต้านทานคือโอห์ม ความต้านทาน 1 โอห์มคือ ความต้านทานไฟฟ้าที่ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้า 1 แอมแปร์ ซึ่งมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า 1 โวลต์ได้ ภาพที่ 11.6 การไหลของกระแสไฟฟ้า ภาพที่ 11.7 ความต้านทานไฟฟ้า หน่วยวัดกำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้าคือ ผลคูณระหว่างกระแสกับแรงเคลื่อนไฟฟ้า ตัวย่อคือ P มีหน่วยคือวัตต์ กำลังไฟฟ้า 1 วัตต์คือ กำลังที่ได้จากผลคูณของแรงเคลื่อนไฟฟ้า 1 โวลต์ กับการไหลของกระแสไฟฟ้า 1 แอมแปร์ หน่วยวัดความถี่คลื่นไฟฟ้า วัดเป็นเฮิรตซ์ ในประเทศไทย ความถี่ที่ใช้คือ 50-60 เฮิรตซ์ หมายถึง จำนวนความถี่เคลื่อนของไฟฟ้ากระแสสลับ นับเป็นไซเคิลต่อวินาที เช่น ความถี่ 50-60 เฮิรตซ์ หมายถึง ความถี่คลื่นนั้นเท่ากับ 50-60 ไซเคิลต่อวินาที หน่วยวัดความจุทางไฟฟ้า ความจุไฟฟ้าคือ ความสามารถในการเก็บและจ่ายไฟแบ่งออกเป็น 2 ประเภท แบบแรกคือ ความจุของเซลล์ไฟฟ้า เช่น แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย มีหน่วยเป็นแอมแปร์ต่อชั่วโมง ถ้าแบตเตอรี่มีความจุ 70 แอมแปร์ต่อชั่วโมง หมายถึงจะจ่ายกระแสไฟฟ้า 70 แอมแปร์หมดภายใน 1 ชั่วโมง แบบที่สองคือ ความจุของตัวเก็บประจุ มีหน่วยเป็นฟารัด นิยมใช้เป็นไมโครฟารัด ตัวเลขยิ่งมาก ยิ่งเก็บประจุและจ่ายไฟได้นานกว่า ชนิดของวัสดุไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ แบ่งตามลักษณะการใช้งานออกเป็น 3 ชนิด ดังต่อไปนี้ วัสดุตัวนำ คือ วัสดุหรือสารที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้สะดวก ได้แก่ เงิน ทองแดง อลูมิเนียม ดีบุก ตะกั่ว เหล็ก ทองคำ ปรอท กราไฟต์ และวัสดุที่เป็นโลหะเกือบทั้งหมด ใช้ทำชิ้นส่วนที่เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าไปใช้ เช่น สายไฟ สวิตช์ ฟิวส์ หลอดไฟ รีเลย์ เบรกเกอร์ โซลินอยด์ ภาพที่ 11.8 ตัวอย่างวัสดุนำไฟฟ้า วัสดุฉนวน คือ วัสดุหรือสารที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หรือไหลผ่านได้ยากมาก ได้แก่ พลาสติก ยาง ไม้ กระดาษ หนัง แก้ว ใยหิน กระเบื้อง พาราฟีน ใช้ทำส่วนภายนอกของอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูด เช่น เปลือกสายไฟ ตัวสวิตช์ ส่วนแก้วของหลอดไฟ ตัวรีเลย์ ตัวเบรกเกอร์ ตัวทรานซิสเตอร์ วัสดุกึ่งตัวนำ คือ วัสดุหรือสารที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้บางส่วน จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุนั้นๆ วัสดุกึ่งตัวนำที่นิยมใช้ในงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่ เยอรมเนียมและซิลิกอน ใช้ทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แก่ ทรานซิสเตอร์ ไดโอด ชุดไอซี ภาพที่ 11.9 ตัวอย่างวัสดุฉนวนไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าผลิตจากวัสดุไฟฟ้า เพื่อสำหรับนำไฟฟ้าไปใช้งาน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ไดนาโม ไดนาโมหรือเจนเนอเรเตอร์ เป็นอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้ากระแสสลับด้วยหลักการเหนี่ยวนำโดยการหมุนขดลวดตัดกับสนามแม่เหล็ก พลังขับเคลื่อนในการหมุนได้จากเครื่องยนต์ เครื่องเทอร์ไบน์ พลังงานน้ำ หรือพลังงานลม แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะถูกแปลงให้เป็น 220 โวลต์ สำหรับใช้ในประเทศไทยในความถี่ 50-60 เฮิรตซ์ ส่วนไดนาโมกระแสสลับในรถยนต์ใช้แรงเคลื่อนไฟฟ้า 12 โวลต์ มีชื่อเรียกว่า อัลเทอร์เนเตอร์ ภาพที่ 11.10 ไดนาโมหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เซลล์ไฟฟ้า เซลล์ไฟฟ้าที่นิยมใช้ในปัจจุบันคือแบตเตอรี่และถ่านไฟฉาย ผลิตไฟฟ้ากระแสตรงด้วยวิธีการเกิดปฏิกิริยาเคมี แบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายทั่วไปจะผลิตไฟฟ้าแรงเคลื่อน 12 โวลต์ 9 โวลต์ หรือ 1.5 โวลต์ สายไฟฟ้า สายไฟฟ้าใช้สำหรับเป็นตัวนำไฟฟ้า จากแหล่งจ่ายไปยังอุปกรณ์ใช้งาน ประกอบด้วย สายภายใน ทั่วไปทำจากทองแดง ใช้สำหรับเดินสายไฟภายในอาคารหรือในรถ มีทั้งสายคู่และสายเดี่ยว ดัดงอได้ดี ไม่หักง่าย และยังมีสายภายในที่ทำจากอลูมิเนียม ใช้สำหรับเดินสายไฟแรงสูงที่ต้องการใช้เสาช่วงยาวๆ และต้องการน้ำหนักเบา มีทั้งแบบสายเปลือยและแบบมีฉนวนหุ้ม เปลือกฉนวนหุ้ม ทำจากยางหรือพลาสติก ป้องกันการรั่วไหลของไฟฟ้า ภายนอกจะบอกข้อมูลของสายไฟชนิดนั้นๆ ภาพที่ 11.11 แบตเตอรี่เซลล์แห้ง ภาพที่ 11.12 ส่วนประกอบของสายไฟฟ้า สวิตช์ ใช้สำหรับเปิดปิด เพื่อตัดต่อกระแสไฟฟ้าไปใช้งานในวงจร มีหลายรูปแบบ เช่น แบบเปิด แบบกด แบบสองทาง แบบสามทาง แบบโยก ประกอบด้วย ส่วนตัวนำไฟฟ้า ลักษณะเป็นหน้าสัมผัส ทำจากทองแดง พลาตินัมหรือทังสเตน ส่วนตัวสวิตช์ ประกอบด้วย เปลือกฉนวนหุ้มป้องกันไฟรั่ว และส่วนควบคุมที่ทำจากพลาสติกแข็ง เบเกลไลท์ หรือไฟเบอร์กลาส ที่ตัวสวิตช์จะบอกค่าความสามารถการทนแรงเคลื่อนไฟฟ้า ทนกระแสไฟฟ้า และตำแหน่งการใช้งาน ภาพที่ 11.13 ตัวอย่างสวิตช์แบบต่างๆ ฟิวส์ เป็นอุปกรณ์ป้องกันความเสียหายจากกระแสหรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าเกินในระบบ ลักษณะเป็นเส้นกลมอยู่ในหลอดแก้ว ทำจากตะกั่วผสมดีบุก ทำงานด้วยการหลอมละลายเมื่อมีกระแสหรือแรงเคลื่อนเกินค่าที่กำหนด ปลั๊กไฟ เป็นอุปกรณ์จุดจ่ายไฟ ตัวนำและฉนวนใช้วัสดุชนิดเดียวกันกับสวิตช์ มีสองลักษณะคือ ปลั๊กตัวผู้ เป็นเปลือกฉนวนหุ้มพลาสติก มีแท่งโลหะ 2-3 แท่ง ยื่นออกมาเป็นตัวเสียบช่องต่อไฟของปลั๊กตัวเมีย ประกอบด้วย แท่งบวก แท่งลบ และแท่งกาว ปลั๊กตัวเมีย เป็นรูเสียบ 2-3 รูต่อ 1 ชุด เปลือกภายนอกเป็นพลาสติก ภายในเป็นโลหะ สำหรับรองรับการต่อของปลั๊กตัวผู้ รูจ่ายประกอบด้วย รูบวก รูลบ และรูกาว ชนิด 3 รูจะปลอดภัยกว่าชนิด 2 รู ภาพที่ 11.14 ตัวอย่างฟิวส์ชนิดต่างๆ ภาพที่ 11.15 ปลั๊กไฟตัวผู้และตัวเมีย
เบรกเกอร์ เป็นอุปกรณ์ตัดต่อและป้องกันความเสียหายจากกระแสหรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าเกินในระบบ จะทำหน้าที่เหมือนกับฟิวส์และคัตเอาต์รวมกัน แต่จะมีข้อดีกว่าคือ เมื่อมีไฟเกินในระบบ เบรกเกอร์จะตัดวงจรไฟทั้งสองสาย เมื่อแก้ไขระบบแล้ว สามารถเปิดเบรกเกอร์ต่อวงจรได้ทันที ต่างจากฟิวส์ที่เมื่อขาดแล้วต้องเปลี่ยนตัวใหม่ก่อนจึงจะสามารถต่อวงจรได้ รีเลย์ เป็นสวิตช์ตัดต่อวงจรไฟฟ้า โดยใช้หลักการเหนี่ยวนำ เหมาะสำหรับวงจรที่ต้องใช้กระแสไฟมาก หรืองานที่ต้องจ่ายไฟในระยะทางไกลๆ เพื่อป้องกันไฟตก ประกอบด้วย หน้าสัมผัสทำจากทองแดงหรือแพลทินัม ฉาบหน้าด้วยเงิน และขดลวดทองแดงอาบน้ำยาพันอยู่รอบแกนเหล็กอ่อน หลักการทำงานจะใช้การเหนี่ยวนำให้แกนเหล็กอ่อนกลายเป็นแม่เหล็ก ดูหน้าสัมผัสให้ตัดหรือต่อวงจร รีเลย์มีสองแบบคือ แบบปกติปิดและปกติเปิด ภาพที่ 11.16 ตัวอย่างเบรกเกอร์ชนิดต่างๆ ภาพที่ 11.17 ลักษณะของรีเลย์ หม้อแปลงไฟฟ้า ใช้สำหรับแปลงแรงเคลื่อนไฟฟ้าให้สูงขึ้นหรือต่ำลง เพื่อให้สามารถนำไปใช้งานได้ตามที่ต้องการ แบ่งออกเป็นสองชนิดคือ หม้อแปลงขึ้น ทำหน้าที่แปลงไฟฟ้าจากแรงเคลื่อนต่ำให้เป็นไฟฟ้าแรงเคลื่อนสูง หม้อแปลงลง ทำหน้าที่แปลงไฟฟ้าจากแรงเคลื่อนสูงให้เป็นไฟฟ้าแรงเคลื่อนต่ำ หม้อแปลงไฟฟ้าที่ใช้ตามเสาไฟริมถนน จะเป็นแบบค่าตายตัว ไม่สามารถปรับค่าได้ ส่วนหม้อแปลงที่ใช้ในงานทั่วไป เช่น ระบบแสงสีเสียง จะเป็นแบบที่สามารถปรับแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่แปลงให้สูงหรือต่ำได้ตามต้องการ ภาพที่ 11.18 หม้อแปลงไฟฟ้า หลอดไฟ ใช้สำหรับเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแสงสว่าง มีอยู่มากมายหลายชนิด เช่น หลอดธรรมดา หลอด LED หลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดนีออน หลอดสปอตไลท์ หลอดฮาโลเจน หลอดซีนอน ประกอบด้วยสารต่างๆ ดังนี้ ขั้วต่อ ทำจากโลหะทองแดง สำหรับต่อไฟไปยังไส้หลอด ส่วนโลหะ ทำจากเหล็กชุบหรือสแตนเลสแบบเป็นเขี้ยวหรือแบบเกลียว สำหรับยึดหลอดให้ติดกับเบ้าไฟ ไส้หลอด ทำจากทังสเตน สำหรับเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแสงสว่าง หลอดแก้ว ทำจากแก้ว ภายในเป็นสุญญากาศหรือบรรจุก๊าซเฉื่อยหรือปรอท ภาพที่ 11.19 ส่วนประกอบของหลอดไฟ หลอดไฟที่นิยมใช้ทั่วไปในปัจจุบันคือ หลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์ แบ่งเป็นสองชนิดดังต่อไปนี้ หลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์แบบบัลลาสต์ภายใน แบ่งย่อยได้อีกสองแบบคือ ชนิดแกนเหล็ก เป็นหลอดขนาดเล็ก มีลักษณะเป็นแท่งแก้วรูปตัวยู มีเปลือกนอกเป็นโคมทรงกระบอก มีชุดบัลลาสต์และสตาร์เตอร์รวมอยู่ในชิ้นเดียวกับตัวหลอด ถ้าเกิดชำรุดต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด หลอดชนิดนี้จะกระพริบก่อนจึงติด และค่อยๆ สว่างขึ้นเรื่อยๆ ชนิดอิเล็กทรอนิกส์ มีลักษณะเหมือนกับหลอดชนิดแกนเหล็ก แต่จะไม่มีเปลือกนอกหุ้ม ตัวหลอดเรืองแสง มีความประหยัดไฟ และมีขนาดกะทัดรัดมากขึ้น ตัวหลอดเป็นแท่งแก้วโค้งรูปตัวยูหลายชุดเชื่อมต่อกัน หลอดชนิดนี้จะจุดติดทันที และกินไฟน้อยกว่าหลอดชนิดแกนเหล็ก หลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์แบบบัลลาสต์ภายนอก หลอดชนิดนี้มีหลักการเหมือนกับหลอดแบบภายใน แต่แตกต่างกันที่สามารถเปลี่ยนเฉพาะตัวหลอดได้เมื่อเวลาหลอดขาด มีทั้งที่เป็นแบบบัลลาสต์แกนเหล็ก และแบบบัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์ ตัวหลอดมีลักษณะโค้งงอเป็นรูปตัวยู ภายในขั้วหลอดจะมีสตาร์เตอร์อยู่ภายใน และมีบัลลาสต์อยู่ภายนอก การติดตั้งใช้งานจะต้องมีชุดขาเสียบเพื่อใช้กับบัลลาสต์ที่แยกออกมา ภาพที่ 11.20 หลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์
มอเตอร์ เป็นอุปกรณ์เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลด้วยวิธีหมุน ใช้เป็นต้นกำลังขับเคลื่อนเครื่องจักรต่างๆในงานอุตสาหกรรม เช่น พัดลม ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ เครื่องกลึง เครื่องไส เครื่องกัด หินเจียระไน สว่านไฟฟ้า เลื่อยไฟฟ้า เครื่องตัดโลหะแผ่น ปั๊มน้ำ เครื่องดูดฝุ่น ปั๊มลม ส่วนประกอบ ประกอบด้วยสองส่วนหลักคือ ชุดฟิวส์คอยล์ ประกอบด้วยขดลวดทองแดงอาบน้ำยาพันอยู่รอบแกนเหล็กอ่อน และชุดอาร์มาเจอร์ ประกอบด้วยขดลวดทองแดงอาบน้ำยาพันรอบอยู่ตามร่องของทุ่นเหล็กอ่อนทรงกระบอก การทำงาน เมื่อปล่อยไฟฟ้าเข้าขดลวดฟิวส์คอยล์และอาร์มาเจอร์ จะเกิดการหมุนเหนี่ยวนำให้เหล็กอ่อนทั้งสองชุดกลายเป็นแม่เหล็ก ขั้วเหมือนกันผลักกันอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการหมุน โดยฟิวส์คอยล์จะอยู่กับที่ และอาร์มาเจอร์จะเป็นตัวถูกผลักให้หมุน ภาพที่ 11.21 มอเตอร์ไฟฟ้าอุตสาหกรรม ภาพที่ 11.22 ส่วนประกอบที่สำคัญของมอเตอร์ ตัวเก็บประจุ เป็นอุปกรณ์เก็บประจุไฟฟ้าบวกและลบ โดยอาศัยหลักการไฟฟ้าสถิต มีชื่อเฉพาะเรียกว่าคอนเดนเซอร์ หรือคาปาซิเตอร์ ใช้ต่อในวงจรไฟฟ้าเพื่อเพิ่มพลังงานไฟฟ้าให้แก่อุปกรณ์ในช่วงเริ่มต้นการทำงาน หรือดูดซับพลังงานเพื่อลดความรุนแรงในอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ส่วนประกอบ ประกอบด้วยแผ่นบวก แผ่นลบ และกระดาษมันกั้นบางๆ การทำงาน เมื่อมีไฟป้อนเข้าแผ่นบวกและแผ่น